สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกี วันนี้นะคะเราจะไปกันที่ ไปเล่นหิมะกัน เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็รถอีกคันเสียนะคะ เราก็ไปด้วยกันหมดเลยนะคะ อบอุ่นนะคะ นั่งกับอัมจาใช่ไหมลูก
ค่ะเราก็ขับรถขึ้นมาบนเขานะคะ ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ขับมาตอนแรกเราไม่เจอหิมะเลยเราก็ใจแป้วแล้วนะคะ ว่าจะมาเกินขึ้นไปใกล้ถึงยอดแล้วเราก็เริ่มเห็นหิมะตามทางค่ะ ค่อยๆเยอะขึ้นมา ค่อยๆเยอะขึ้นมานะคะ จนเป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ หิมะเต็มเลยค่ะ บนยอดเขาเป็นหิมะชุดสุดท้ายแล้วนะคะ พี่คานก็คิดว่าไม่ได้เล่นแน่เลยวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าลานกลางเต็นท์เนี่ยจะเป็นยังไงจะมีหิมะให้เด็กๆเล่นไหมคะไปดูกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ แบบสวยมากทุกคนแบบ อากาศแบบประมาณ9องศาไม่หนาวเลยไม่มีลมแล้วแบบอากาศดีมากเลิศมาก
พอลงรถปั๊บเด็กๆก็ไปเล่นหิมะกันเลยค่ะ ส่วนผู้ใหญ่ก็สำรวจรอบๆนะคะ ว่าเราจะนั่งตรงไหนกันดี เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นหินที่ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วแล้วพื้นเนี่ยก็จะลื่นเป็นพิเศษบาบาก็ลื่นก้นจำเบ้าไปหนึ่งกลุ่มเลยค่ะ
อันนี้เราก็ขนของนะคะ ขนไป แม่เดี๋ยวลื่นล้มมาลูก อ่ะ
Oynayabilirsin
<laughs>
artık. Kara oynayacakmış.
อ่ะเราได้ที่ละนึกว่าปีนี้จะไม่ได้เล่นหิมะแล้ว ถึงจะเป็นหิมะเก่าก็เถอะ ว้าย สุดยอด หิมะก็อันนี้เป็นหิมะสุดท้ายของปีนะคะ เพราะว่านี่ เดือนมีนาแล้วเนาะแต่อากาศที่นี่ก็ยังหนาวอยู่นะคะ
Nice değil mi? Like Norwegian fjords. <laughs>
<laughs>
Değil mi?
ใช่ สวยมากเลยอ่ะ 17 years but first time we come winter time we see like this เนี่ย
I was waiting today. This is our 16th year anniversary.
ดาดาดาตอนนี้นะคะ หิวนะคะ ทุกคนหิว
Yakalım da. Yasin yavaş.
Topu atalım mı?
Atalım anneciğim. Hadi at. At. Hadi at. Ayşe yenge at hadi. Hadi.
O zaman beni çek.
Hadi çek Ayşe yenge.
Sen de kayacağız.
Şöyle otur Ayşe istersen.
En son annen çekiyor.
Bak kırmızı oldu.
<laughs> Benim de. Bak. อุ๊ยอากาศไม่หนาวนะคะทุกคน ดีมากเลยคือวันเสาร์วันหยุดนะคะเด็กๆไม่ต้องอยู่กับจออยู่กับอะไรนะ
Düşmanın günahı olmaz.
Bakın ateşi var.
Evet annem.
Baba köfte yapıyor anne.
Çok güzel konuşuyor ya.
Ya oysa evde
ทำให้นึกถึงตอนที่คุณอาเขา
takmak istemiyorum.
Topa çok soğuk.
มั่นกันนะคะ ที่คลิปตอนที่เราไปหิมะกันแล้วเราไปเล่นกัน แต่ที่นี่คือชิลกว่าเยอะเลยอะมันไม่ต้องไปแบบเบียดเสียดไปแย่งที่ปิกนิกกับใครละค่ะ private มากมีไม่กี่คนเองที่มีไม่กี่ครอบครัวเองที่ขึ้นมานะ
Anne şekerli sana mı bu anne?
กินขนมไม่มีขนมกิน <laughs> กินแตงกวา เป็นไง เด็กติดโทรศัพท์ปะความติดโทรศัพท์ไหมทำหน้าเซ็งแบบไม่มีสัญญาณไม่มีสัญญาณ
ทำหน้าเซ็งเพราะว่า
contact กับเพื่อนไม่ได้
เจ็บไม่เจ็บ เจ็บมือ
อ๋อเจ็บมือโอ้โห
Soğumaya başladı.
ให้กี่คะแนนที่นี่ให้กี่คะแนนเต็ม10ให้กี่คะแนน
7
อ้าวหมามีให้10นะ เพราะหมามีไม่เคยไปไหน <laughs> เคยไปแต่ที่นี่
ผมก็ให้เจ็บ
เอาแล้วอีก3คะแนนไปไหนอะ
อืม
Aa, bunu yiyecek misin anne?
มี
มีชามู
อืมใช่ใช่
อ๋อ มันละลายแล้ว อ๋อ โอเค Tuvalet nasıl?
Ha?
Tuvalet nasıl?
Well, it's okay, not bad, but
Rezalet değil, değil mi? Yani böyle her taraf
rezalet değil. Değil.
I think there is someone clean. Bak su akıyor ya. Bidon varsa.
Almaya çalışma ya. Ayşe.
Sağ ol. อุ๊ยแมทกินนมช็อกโกแลตไหม
Giderler.
ค่ะหลังจากที่เราปิกนิกนะคะ คุณอาก็จะต้องกลับอันทาเลียนะคะ นี่ก็คือการปิกนิกด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะเริ่มฤดูการทำงานก็ไม่ได้เจอกันอีกหลายเดือนเลยค่ะ ส่วนพวกเรานะคะก็จะต้องกลับเมืองไทยนะคะ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ส่วนบ้าบ้าก็ต้องไปเปิดร้านนะคะ ก็เริ่มจะต้องไปซื้อของเข้าร้านนะคะ ไปจัดร้านทำความสะอาดร้านค่ะ
Büyük olanlar pişmemiş demek. Öbür büyüğü de getirelim.
Açsana bunu. Bir de aç.
Anneciğim hayır şimdi değil. İlk önce et yiyeceksin. Sonra ben vereceğim sana meyvesi. Çok güzel. Şeyde yemiştik Ayşe'ye. Saklıkent'e mi gitmiştik?
Davraz.
Biz
Evet, Davraz.
Davraz'a gitmiştik.
Hatırladım.
Evet. Şimdi ben de bunu yapınca hatırladım.
Hı? Acıktın mı?
Acıktı herhalde o biraz da.
Hepimiz acıkmış.
Evet.
<laughs>
Of pirzola al. Sıcak ama. Sıcak ama.
Bir şey olmaz.
Test.
Asya'ya ver.
Dur ben
Hmm.
เป็นไงลูก อร่อยไหม
annem bak yedir.
Atayım.
Güzel. Kız sen çok mu acıktın?
Niye benim elim yanmıyor?
Elin soğuk ya.
Evet, soğuk gibi.
Domates burada.
Heh.
Gel Asya. Gel sana yedireceğim bebeğim. Oturacak mısın sen buraya?
Lokum. บรรยากาศใช่ อาหารใช่ ถึงจะไม่มีรสชาติแต่อร่อยมาก
หน้าหนาวปีนี้ส่วนใหญ่พวกเราก็ไม่ได้ออกไปไหนมากนะคะ เพราะว่าฝนตกเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นปีที่อากาศแบบวิปริตแปรปรวนมากๆ เห็นได้จากเห็ดที่บ้านเรานะคะ เห็ดหลังบ้านไม่ได้เก็บกินเลยค่ะ
แมวคานวิบากอย่า ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะคะพระอาทิตย์ก็จะตกดินแหละ เรากินข้าวเสร็จเราก็ หาเครื่องดื่มดื่มร้อนๆนะคะ อีกสักพักเราก็เก็บของกลับบ้านค่ะ โอ้โห handsome อ่ะ โอ้ my god who is this man <laughs> อะไรนะ สนุกมาก ทำอะไรอ่ะ ลุกเร็วๆเขาจะไปกันแล้ว
Allah!
Gel gel biraz da. Gel gel, bak bak bak, balıklara bak. Al ama parçalayalım. Merdivenden çıkar. Geldin mi? Allah, ne kadar çok. Diyor bazen Ayşe.
Esin yenge.
Yani bir tek sizin yanınızda değil.
Esin yenge bak.
Bak ben yiyorum hepsini.
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ขนของเรียบร้อยนะคะ ลาก่อนเราได้มาปิกนิก แค่นี้ก็โอเคแล้วแบบทุกคน happy เนาะ happy ไหม
ดีมากครับ
นี่ บาบ้าสตาร์ทรถแล้วนะคะ you happy ไหม
Yes, of course.
ค่ะคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่บ้านไร่ตุรกีได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ถ้าทุกคนคิดถึงนะคะ ก็อยากให้ติดตามนะคะ บ้านไร่ตุรกีต่อไป ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ